And Messi! It's He's gone for it! Shapes to shoot! And
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาลงแรงกันนะฮะเรามาไต่แรงกันนะโอเคเราก็ได้คู่แล้วนะทุกคน มาเราก็มาดูกันว่าทีมเขากับทีมเราทีมไหนมันจะก๊อตกว่ากันนะทุกคนโอเคเราก็แรงมากกว่าเขานะทุกคนเราก็อยู่แรงหนึ่งสอง หนึ่งสองเท่าไหร่นะคุณ <laughs> ลืมแล้ว โอเคก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาแล้วก็มาลุยกันเลยนะครับว่า เราจะเจอกับแรงอะไรมันจะโหดหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็มาลุยกันเลยนะโอเคแล้วก็ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะ มา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาครับเดี๋ยวเริ่มเกมนะวิเอล่า วิเอล่าก็บอกเลยว่ากลางรับเราก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดเลยนะ มา โรนโยส่งมาที่ลูมินิเก้เบิ้ลมาที่ลูมินิเก้อีกครั้งจากแมสซี่ลูมินิเก้ใส่ก้อยโอ้โห จังหวะแรกตักท้ายก็แบบ ก็แบบว่า แบบว่าอะไรดีกดก็มือโกมันเซฟน่ะก็โกเขาเซฟน่ะ โอเคมาไล่บอลกันต่อ ฝั่งเขาก็ว่าไงนะกดฝั่งเขาอ่ะ ก็มาดิฝั่งเขาอ่ะ เฮ้ยมาเมสซี่ ดูว่าคลองบอลนะทุกคน เขาคลึงบอลไว้นะทุกคน เป็นตัวชอบคลึงบอลวะแต่เขาคลึงไปทั่วเออคลึงไปทั่ว มาดิ แล้วก็ตามไล่บอลอยู่นะทุกคน อ่าจังหวะนี้ก็ไม่กลัวนะทุกคนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โดนเลยทุกคน หนึ่งศูนย์ในนาทีที่สิบสี่โอ้โห มัวแต่โม ฮัลโหล อ่ะเรามาเริ่มเล่นเกมกันใหม่นะ เคลียร์เกมกันใหม่ ก็ มันจะอะไรจะโหดสักขนาดนั้นนะทุกคน มาเมสซี่โรนโดโรนโดโรนโดมาไม่มีใครเข้าก็แทงนะตั้งแต่วันนี้แทงมาที่ลูมิเก้โอ้โหซ้ำเอ้ยลุนโยเรียบร้อยโอ้ยโรนัลดิโยโรนัลดิโยจะร้องไห้จะร้องไห้เลยเนี่ย โอ้โหจะร้องไห้ ยิงไม่เข้าโอ้โหเริ่มยิงทุย รีบยิงเกินไปนะทุกคนมา โอเคลุยกันต่อ ก็ไม่กลัวนะทุกคนแรงเขาก็น้อยกว่านะเออเราก็แรงมากกว่าเราก็จะตบเขานะทุกคน <laughs> ตบอะไรทุกคนโดนเขานำในหนึ่งศูนย์เนี่ยโอ้โหไม่ได้พูด เล่นเกมเถอะไม่ได้พูดโดนนำแล้วเนี่ย มาลุยกันต่อ ลุยกันต่อเลยโอ้โหเขาผ่านได้ไงทุกคน มาเลยเมสซี่อีกแล้วทุกคนมาแล้วเมสซี่เปิดโอเคติดมา โอเคยังยังดีนะทุกคนยังบล็อกได้อยู่นะ เมสซี่ทุ่มมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะมาทุกคน ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะทุกคนเรื่องแจกรหัสผมก็ยังยังไม่แจกนะเราต้องรอผู้ติดตามเยอะมากกว่านี้นะทุกคน โอเคมาลุยกันต่อเขาเปิดมาที่ริมข้างเปิดเข้ามายิงโอ้โหอีกแล้วโอ้โหใครว่าเล็งน้อยมันกากวะทุกคนโคตรเก่งเลยเนี่ย อือหือ อะไรจะก๊อตขนาดนี้ทุกคนแรงน้อยโอ้โห แรงพันสี่สี่แล้วทุกคน แรงพันสี่สี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโหล <laughs> โอเคมาโอ้โหสองศูนย์นิ่มๆเลยทุกคนนาทีที่ยี่สิบแปดโอ้โหยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะโดนไปละ โอเค ก็ไม่กลัวนะทุกคนมา ก็วีลาจังหวะนี้ก็จะยิงให้เด็กมันดูโอ้โห อีกแล้วอีกแล้ว เอล่ายิงไม่เข้าได้ไงแล้วทุกคน โอเคยังไงเราก็ได้เปิดมุมมาทุกคนเราก็เรียนสูตรเปิดมุมมาแล้วจังหวะนี้ก็เปิดไปโค้งๆเมสซี่โอ้โห เมสซี่โขกนิ่มๆเลยทุกคนโอเคมา โอ้ โกเขาก็แบบสุดยอดนะ อะไรมันจะโหดขนาดนี้ โอเคมาลุยกันต่อ ลุยกันต่อไปนะทุกคน เกมยังไม่แพ้ก็อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ โอเคลูมิเก้มาชิปขึ้นจากโรนัลโดจังหวะนี้ก็หายไหมโอ้โหปีเก้เอ้ยปีเก้โอ้สไลด์ เออผมกดยิงนะทุกคนกดยิงแล้วมันสไลด์ให้เองนะผมไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนก็ขอโทษด้วย ก็ขอโทษฝ่ายทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ <laughs> โอเคมากันต่อเลยทุกคน เราก็จะมาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันนะทุกคนมา <laughs> ไปทั่ว โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับมาเฮาก็มาลุยกันต่อ <laughs> พูดอะไรเนี่ยไปทั่วนะทุกคน หลอนแล้วนะทุกคนเติมมาเยอะนะ โอเคมาเอ็มบัปเป้ลงมาดักได้ แทงขึ้นมาจังหวะสองเอ็มบัปเป้ว่าไง โอ้โหเอ็มบัปเป้เสียบอลจังหวะนี้มาวิเอล่า ไม่ใช่วิเอล่า เราก็รอยังไม่เข้าบอลนะทุกคนก็ทดหนึ่งนาทีนะทุกคนในครึ่งแรกมาจังหวะนี้ก็เปิดอีกแล้วว่างอีกแล้วจะเปิดซ้ำสองไม่ให้ยิงหรอกโอเค มาแล้วก็โดนยิงนะทุกคนสองศูนย์นะในครึ่งแรกโอ้โหเขาครองบอลมากกว่าถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่เขายิงน้อยกว่าเรานะแล้วก็ ครองบอลน้อยแต่ยิงมากกว่านะก็ไม่อยากจะพูดแหละก็ครึ่งหลังเอาจริงนะทุกคนก็ดักทางได้แล้วนะมาขอสลับตัวเปลี่ยนตัวเลยนะทุกคนเอาฮาแลนด์ลงเลยนะ พอสโคเนมาเอ็มบัปเป้ก็ไปเล่นปีกซ้ายนะทุกคนมา เราดักทางเรารู้นะทุกคนว่าเขาจะเล่นแผนสไตล์ไหนเราก็จะมาแบบ มาตบเขาจริงๆแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็หยอกนะทุกคนหยอกเล่นนะเราไม่ได้มาตบหรอกนะทุกคนเราก็แค่จะมายิงให้ชนะนะทุกคนเราจะไม่ยอมเสียแรงไปง่ายๆนะโอเคกว่าจะขึ้นมาได้ขนาดนี้นะ มาเรามาลุยกันต่อ เราก็จะพยายามใจเย็นนะทุกคนผมย้ำเลยนะว่าผมจะใจเย็นละ ไม่เล่นใจร้อนแล้วนะทุกคนไม่โม้แล้วนะทุกคน ไม่ใช่ โม้นะไม่ได้โม้แล้วจริงๆนะทุกคนจังหวะนี้ก็มาดิปั๊มขอปั๊มหน่อยโอเคมาดักได้ก็ขอ speed ใช้ความเร็วของนี่ชุยนี่มาเลยเมสซี่หน่อยทุกคนเขาจะวิ่งขึ้นมาแล้วผมก็จะหักหลบแล้วก็ยิงเลยนะทุกคน ก็ อะไรคนอะไรเนี่ยมันพูดแล้วมันยิงได้มันมันก๊อตขนาดนี้ทุกคน คุณเห็นว่าเมื่อกี้จังหวะอะไรนะอย่างที่ผมบอกผมรู้ว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาแล้วผมหักหลบแล้วอะไรมันจะลงล็อกขนาดนี้นะ โอเคมาแล้วก็ดักได้โอ้โหนี่มาเมสซี่โอ้โหโดน โดนหลอกโดนเมสซี่หลอกโดนเมสซี่หลอก <laughs> โอ้โหเมสซี่หลบอีกแล้วหลบอีกแล้วเมสซี่โอเคมา อ่ะเฮ้ยเปิดมาจังหวะนี้โอเคอย่างที่ผมบอกผมรู้สูตรเท่านั้นทุกคน อ่าเฮ้ยไม่เสียเสียไหมโอ้โหเสียฟาวนะทุกคน โอ้เสียฟาวกำลังจะบอกก๊อตก๊อตเลยทุกคนกำลังจะแบบสวนกลับแล้วยิงปุ้มเลยยิงตุ้มเลยนะ <laughs> ก็มันโหดนะทุกคนโอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอสักห้าไลค์นะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาแทรกหรือภาพเอ่อไม่ชัดภาพกระตุกก็ขอโทษด้วยนะโอเคผมผมก็จะปรับปรุงนะทุกคนถ้าภาพไม่ชัดหรือเสียงกระตุกอะไรมีเสียงอะไรเข้ามาแทรกผมก็ขออภัยด้วยนะทุกคน มาลุยกันต่อนะทุกคน ย้ำเลยนะทุกคนว่าเออ ผมยังไม่แจกรหัสนะทุกคนผมต้องรอให้คนผู้ติดตามเยอะมากกว่านี้นะโอเคจังหวะนี้ฮาเลนหลุดมาว่าไงฮาเลนยิงนิ่มๆฉีดยาฮ่ายิงเคยิงเค ยิงเคขอยึดสองเคหนึ่งเจ ก็มาดิครับ หกสิบเจ็ดแล้วนะทุกคนตีเสมอได้แล้วนะมา อย่างที่ผมบอกผมเดาแผนก็ออกแล้วนะ เราจังหวะสวนกลับโอเควิเอล่าไล่บีบหน่อยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่โอเคเอ็มบัปเป้ลงมาช่วยเอ้าไอ้เอ็มบัปเป้เหวอเหวอเหวอหน่อย เอ็มบัปเป้เหวอ โอเคมาดักได้ <coughs> ไม่อยากจะโม้เยอะแล้วนะทุกคนขอยิงได้ก่อนนะคอยโม้ <laughs> ขอให้ยิงได้ก่อนนะโอเค เนมาเนมาเฮ้ยเนมาเหวอเนมาเหวอโอเคฟันได้ช่วยชีวิตไว้มาปอสโค ปอสโกเบิ้ลขึ้นมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์มงชงขึ้นมาที่เอ็มบัปเป้ว่าไง เอ็มบัปเป้มองไม่เห็น <laughs> ภาคอะไรครับเนี่ยมา ภาคมั่วๆทุกคน โอเคจังหวะนี้วิเลละ โอเคพอสโคปั๊มได้โยนขึ้นมาแมสซี่เบิ้ลกลับคืนให้สำหรับฮาแลนด์จังหวะนี้โมงโยนขึ้นมาสไลด์หนึ่งไม่ผ่านโอ้โหปีเก้วิ่งขึ้นมาตัดหน้าหายเลยโอ้ หมดกันทุกคน โอเค จังหวะเข้าสวนก็ขอตัดบอลได้เลยนะทุกคนจังหวะนี้เราก็จะขอตัดเลยนะ มาดิมาดิเฮ้ย มาเล่นสตรงสเต็ปอะไรแถวนี้ไม่ชอบเราไม่เล่นสเต็ปเราชิ่งความเร็วอย่างเดียวโอเคปีเก้เมื่อกี้ว่าไงขอปั่นเน้นๆหน่อยนะมาดี โอเคมามันก็จริงๆเหรอทุกคนมันก็จริงๆจังหวะนี้หาเล่นก็สองยิงไปสองเม็ดนะทุกคนก็สองเม็ดนะฝั่งเขายิงมาสองเม็ดในครึ่งแรกฮาเลนก็ยิงกลับสองเม็ดนะทุกคนมันก็จะจุกหน่อยนะ <laughs> ฮัลโหล มาแทงเกมวันนี้อ้าวฮาแลนด์จะมีแฮตทริกหรือเปล่าตอกฝาลงไหมโอ้โห ใครวะทุกคนกระแทกทีหายเลยทุกคนผมว่าหาเล่นแข่งแล้วนะมันกระแทกอย่างนี้โอ้หมดความหาเล่นเลย <laughs> หาเล่นหมดเลยนะทุกคนมาโอเคแมสซี่หักหลบเข้ามาจะจะปั่นส่งมาจังหวะนี้จังหวะสองโอเคพอสโค หาพอสโคได้แทงมาที่เนมาโอเคหมดเวลาแล้วก็ชนะไปที่สามประตูต่อสองนะ ก็ขึ้นนะทุกคนแรงเราก็ขึ้นนะจังหวะนี้มันก็กอดจริงๆนะทุกคนก็ขอโมโหหน่อยนิดนึงนะ <laughs> ยิงก็มากกว่านะทุกคนโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ